ในนักษัตรของเราเนี่ยมันจะเกิดปัญหาหรือมีเคราะห์ ปากอย่างเดียวเลย พูดในเรื่องที่มันถูกต้องยังกลายเป็นโดนมองผิดได้ มีความเสี่ยงในการติดเชื้อโรคที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ โดนแบบโหเรื่องที่เราไม่คาดคิดตลอดทั้งปี สำหรับช่วงนี้นะคะ4นักษัตรเลยนะคะที่อยากจะบอกว่าปีนี้4นักษัตรนี้ต้องทำบุญแบบด่วนๆเลยค่ะ4นักษัตรนี้ในปี 2564 เนี่ยต้องบอกว่าอยู่ใน4นักษัตรที่อาจจะเจอเคราะห์หรือเจอเหตุที่เราไม่คาดฝันได้ง่ายอาจจะมาจากด้วยการกระทำของเราเองก็ดีหรือว่าอาจจะมาจากในเรื่องของบุญกรรมเก่าของเราด้วยแต่ถ้าเกิดว่าใครก็ตามนะคะที่เป็นหนึ่งใน4นักษัตรนี้จะบอกว่าไม่ต้องตกใจอย่าเพิ่งไปตกใจกับสิ่งที่คนนู้นคนนี้บอกมาจนเรารู้สึกว่ากังวลจนเกินไปนะคะแต่ให้คุณเนี่ยรีบไปทำบุญดีกว่าเพื่อตัวเองค่ะ สำหรับคนที่เกิดปีมะแมนะคะในปีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามีใครโดนทักมาว่าเอ๊ะปีนี้อาจจะมีเคราะห์หนักหรือว่าไม่ดีต้องบอกเลยว่ามะแมปีนี้บทดีดีมากเลยเหมือนกันและบทร้ายเคราะห์หามยามเคราะห์เนี่ยอาจจะเจอเรื่องที่ทุกข์ใจเสียทรัพย์หรือมีเรื่องที่เราไม่คาดฝันได้เช่นกันเพราะฉะนั้นมะแมเนี่ยนะคะต้องบอกอย่างนี้ว่าโดยธรรมชาติของมะแมเนี่ยมะแมในตามความเชื่อแบบสมัยดึกดำบรรพ์เลยนะก่อนมีอารยธรรมเขาเปรียบเสมือนสัตว์บูชายัญ บางคนถึงชอบเอามาเรียกว่าเป็นแพะรับบาปดังนั้นเวลาที่เขาอยู่ในช่วงของปีที่มีเคราะห์เขาก็อาจจะเกิดเหตุได้ในหลายๆอย่างแต่ ไม่ได้หมายความว่ามะแม่ทุกคนจะเป็นนะ บางคนอาจจะดีครึ่งปีเลยอีกครึ่งปีอาจจะมีปัญหาบ้างอะไรบ้างหรือบางคนอาจจะโดนแบบโหเรื่องที่เราไม่คาดคิดตลอดทั้งปีต้นทุนมาจากอะไร บุญค่ะ ต้นทุนของคุณจากปีที่ผ่านมาเนี่ย คุณทำบุญเอาไว้เนี่ยได้ดีแล้วก็มากพอแค่ไหน เพราะสิ่งเหล่านี้ มันจะเหมือนแต้มที่ผมบอกว่ามันถูกสะสมมันสามารถมาช่วยคุณให้หนักเป็นเบาได้นั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นคนที่เกิดนักษัตรปีมะแมปีนี้อาจจะต้อง 1 มีสติมากขึ้นกว่าปกตินะคะในการดำเนินชีวิตในการตัดสินใจ 2 ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอย่าหวังสิ่งที่มันเลื่อนลอยเพ้อฝันแต่ให้อยู่กับปัจจุบันมากที่สุดนั่นเองค่ะ ต่อมาสำหรับคนที่เกิดปีฉลู ถ้าบางคนนะคะได้ยินมาว่าเอ๊ะปีฉลูปีนี้เนี่ยอาจจะเจอเคราะห์โศกโรคภัยใดๆก็ตามผมจะบอกให้ว่าคนที่เกิดปีฉลูเนี่ยอันดับแรกเลยสิ่งที่คุณต้องระวังมากๆก็คือเรื่องของสุขภาพค่ะ ปีนี้ต้องระวังมากๆถ้าคุณเป็นคนแข็งแรงดีนั่นหมายความว่าคุณไปไหนมาไหนก็ต้องระวังในเรื่องของการมีโอกาสหรือมีความเสี่ยงในการติดเชื้อโรคที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ให้มากกว่าเดิม 2 ถ้าคุณเป็นคนไม่ค่อยแข็งแรงอยู่แล้วนั่นหมายความว่าคุณจำเป็นที่ต้องใส่ใจในเรื่องของอารมณ์ อาหารแล้วก็อากาศเลือกอยู่ในที่ที่จะปลอดภัยและดีต่อคุณภาพชีวิตตัวเองให้มากขึ้น อย่างที่3ค่ะ สร้างสติและความสบายใจด้วยการหมั่นไปทำบุญนั่นเองไม่ว่าคุณจะใส่บาตรทำบุญสังฆทานหรืออะไรใดๆก็ตามทุกวันนี้การทำบุญเนี่ยแสนสะดวกง่ายดายแม้กระทั่งบางคนบอกว่าโอ้โหทำงานเลิกดึกมากเลยกว่าจะได้กลับบ้านร้านค้าที่ขายสังฆทานทั่วไปอาจจะปิดแล้วแต่เดี๋ยวนี้ถ้าคุณเดินไปตามซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำของทั่วประเทศคุณก็สามารถไปเลือกดูชุดสังฆทานไว้เพื่อที่จะเอาไปทำในวันรุ่งขึ้นได้ง่ายๆแค่นี้คุณก็สามารถที่จะมีสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจและก็จะเป็นมงคลกับตัวเองด้วยค่ะ